มีของถวายนิดนะคะ มีของถวายนิดนึงขอถวายท่านกัน
ค่ะมาถึงนี่เลยเหรอคะ
นิดนิดนึงนะคะนิดนึง
จำได้หรือเปล่าเคยให้พระองค์หลายส
จำได้ค่ะ
ี
เดี๋ยวนะคะ
จำได้ค่ะ
โอ้ยกี่สีแล้วจำได้แล้วเปล่าคะ
ค่ะ มีเหลืองแน่ๆม่วงด้วยเนาะ
มานะ
ม่วง
มีม่วงด้วย
เดี๋ยวตัวด้วยมาเลย
อ่อนใช่สีชมพู
ค่ะอันนี้ม่วงเข้มสีชมพูโอ้ต้องสะสมครบทุก
ใช่
เอานี่มา
คน
ได้
เอามาเลยเอาจะถวายเนี่ยค่ะ
โอ้ ย
พวกเราจะถวายให้กำลังใจเหมือนเดิม
อ่า
ถึงถึงแม้จะไปแค่
ค่ะ
<laughs> ปักกิ่งตอนนี้มาพัทยา
นี่บอยบอกเก่งแล้วมาพัทยาด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
พัทยาได้ด้วย
ตามพระองค์แทบทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
มาปาของมา
พรุ่งนี้ก็จะ
พรุ่งนี้ก็มาค่ะ
มาให้กำลังพระทัยท่านอีกค่ะ
พรุ่งนี้ก็มาด้วยพรุ่งนี้ ค้างนี่เลยพี่คะ
โอ้ขอบคุณนะ
ได้
ค้างนี่แหละค่ะ
คะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
รักสมเด็จแม่นะคะ
รักพระราชินีนะคะรัก
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะ
ค่ะ
มาก ๆ เลย
คะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
โอ้ยท่านจำได้กันเลยสีอะไรจ้า
ได้ ค่ะ
จำได้ด้วย เห็นไหม